ใบ้ซะขนาดนี้ทนายตั้มไม่กลัวโดนฟ้องเหรอ
ก็โดนด้วยกันนะครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์
อ้าว ไปกันอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ทนายตั้มรีเทิร์น
ทนายตั้มเคยได้ยินชื่อนี้กันใช่ไหมหายเงียบไปนานทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้ม
ทนายตั้มรีเทิร์น
return come back again นะคะหลังจากเจอมรสุมไปเยอะ
เช้าวันนี้จะตั้งโต๊ะแถลง ซัดบิ๊กสื่อสาร
11 โมง 11 โมง
จะแถลงแฉบิ๊กสื่อสารคนหนึ่งโกงอายุ
ค่ะ
เอ๊ะถ้าเป็นบิ๊กสื่อสารถ้าเป็นสื่อสารสายภาคเอกชนก็ไม่มีปัญหา
ใช
ทำไม่จะต้องโกงอายุ แต่เมื่อมีคำว่าโกงอายุก็แสดงว่าเป็นบิ๊กสื่อสารที่เป็นกิจการของรัฐสิ
ใช่แล้วมันมีผลต่ออายุราชการหรือเปล่ามันคิดได้อย่างเดียวเลยมันต้องมีผลต่ออายุราชการ
หรือเปล่า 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 หรือเปล่าหรือเปล่า เริ่มจากดังนี้ครับทนายตั้มได้โพสต์ข้อความว่า
มีข้าราชการกระทรวงมหาดไทยช่วยผู้บริหารระดับสูงรัฐวิสาหกิจยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง แก้ไขเปลี่ยนแปลงสูติบัตรและบัตรประชาชนเพื่อขยายระยะเวลาเกษียณของตัวเองทำทำไมทำเพื่ออะไร นี่คือคำถาม
โอ้โห โอ้โหไม่แค่นั้นครับ ทนายตั้มสุดยอด ทนายตั้มรู้ว่าเจาะลึกทั่วไทยอยาก ดังนั้นทนายตั้ม
ต้องมีหลักฐานข้อมูล
จึงค่อยๆหยอด ไปดูสำเนาบัตรประชาชนหมายเลขกไก่
มาเลย
หมายเลขกไก่ข้ามไปเลยหมายเลขกไก่
บัตรประจำตัวประชาชนเราขอบังข้อมูลเลขประจำตัวนะคะ
โอเค
บังแล้วเพราะมันมีผลต่อการทำธุรกรรมได้ต้องบัง
อินนี่กอไก่ป่ะเนี่ย ผมเข้าใจว่า07อ๋อ07 กอไก่
กอไก่ค่ะ ใช่ถูกต้องถูกต้อง07ค่ะ
07กอไก่ 07 กอไก่ใบนี้
ถูกต้องค่ะ
ทนายตั้มบอกว่าเป็นบัตรประชาชนที่ผ่านการแก้ไขปีเกิดแล้ว แก้ไขเป็น 2507
ค่ะ
แก้ไขเป็น 2507ขณะเดียวกันทนายตั้มก็ส่งสำเนาบัตรประชาชนอีกใบหนึ่งหมายเลขขอไข่
มันมี มาให้ดู
ทนายตั้มยืนยันว่าดั้งเดิม ต้องเป็นใบนี้ ปีเกิด 2506
6
โอเค ต่อสายไปที่ทนายตั้มเลยดีกว่า
ไปคุยกับทนายตั้มเลยเอาชัวร์ชัดๆก็ต้องคุยกับทนายตั้มคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
ครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยว
3ประเด็นประเด็นที่1ข้าราชการกระทรวงมหาดไทยคนไหนที่บังอาจ ประเด็นที่2ผู้บริหารระดับสูงรัฐวิสาหกิจยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง
คนไหนคือใคร
หมายถึงใครและหมายถึงหน่วยงานไหนประเด็นที่3ไปโกงอายุไปแก้ปีเกิดวัตถุประสงค์คืออะไร
เกี่ยวพัน มีผลอะไรอ่ะ
เอาละครับ
ไปกันที่ทนายตั้มนะคะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดค่ะเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนสวัสดีค่ะทนายตั้มค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
ครับ ที่มาของเรื่องนี้มาอย่างไรอยู่ๆก็ลุกขึ้นมาแฉเรื่องนี้ครับ
อืม
อธิบายที่มาสักนิดสิครับ
ก็ ที่มานะครับมาจากกลุ่มชมรมคนรักองค์กรนะครับมาปรึกษาผมนะครับว่ามันมีเหตุการณ์ที่ผู้บริหารระดับสูงนะครับ ในรัฐวิสาหกิจนะครับซึ่งกระทรวงการคลังเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้น 100% นะครับได้มีการ
ครับ
เปลี่ยนแปลง อายุนะครับในบัตรประชาชนแล้วก็สูติบัตรนะครับทำให้ขยายระยะเวลา ในการรับราชการไปอีก1 ปีครับ
ครับ ครับครับกลุ่มคนรักองค์กรหมายถึงพนักงานของหน่วยงานนั้นๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยู่หน่วยงานนั้นเลยครับ
หน่วยงานนั้นๆแล้วบอกว่าเป็นรัฐวิสาหกิจขนาดยักษ์ใหญ่เป็นรัฐวิสาหกิจสายไหนครับ
ด้านไหน
สายเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารครับ
โอเคเป็นรัฐวิสาหกิจ ที่ทำธุรกิจที่ทำงานทางด้านการสื่อสาร
ด้านการสื่อสาร อืม
เป็นสหภาพหรือเป็นกลุ่มพนักงานที่เขารวมตัวกันเฉยๆฮะ
ครับผม กลุ่มพนักงานครับไม่ใช่สหภาพครับ
อ๋อไม่ใช่สหภาพนะครับ
กลุ่มพนักงานรวมตัวกัน
มาร้องว่าผู้บริหารระดับสูงของเขาคนหนึ่งมาแก้ปีเกิดโกงอายุอยากจะอยู่ต่ออีก1 ปีว่ากันงั้นเถอะ
ใช่ครับ
เขาแก้อย่างไรครับ
เหตุผล
เขาแก้อย่างไรจากปีเกิดปีไหนไปปีไหน
ก็เริ่มจากการแก้สู ครับจากเกิดปี 06 เนี่ยมาปี 07 นะครับ
ครับครับ
โดย
จากปีเกิดธันวาคม 2506 แก้เป็นธันวาคม 2507 ใช่ไหมฮะ
7ครับใช่ครับแล้วเพิ่งจะแก้เมื่อตอนปี
อืม
64 ธันวาปี 64 เอง
แก้ปี 64
ธันวา64เพิ่งแก้
แก้ปี 64 โอ้แล้วเขาแก้ได้ไงอ่ะ
เดือนธันวา อืม
ก็ผมถึงงงเลยครับว่าอยู่มาอายุ 58 แล้วนะครับเพิ่งจะรู้ว่า สูติบัตรกับบัตรประชาชนผิดก็เลยมาแก้นะครับแล้วตอนแก้เนี่ยก็ดำรงตำแหน่งสำคัญนะครับเป็นถึงรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ด้วยนะครับ
ครับโอ้โหเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ด้วย
อืม
ใช่ครับ
หน่วยงานสื่อสารด้วยใบ้ซะขนาดนี้ทนายตั้มไม่กลัวโดนฟ้องเหรอ
ก็โดนก็โดนด้วยกันนะครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์
อ้าว
<laughs> ผมไม่จ่ายค่าทนายนะผมไม่มีเงินจ่ายค่าทนายนะทนายตั้ม
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมช่วยฟรีครับ
ค่ะทนายตั้มนิดนึงที่มาแก้เนี่ยมาแก้ว่าเขาแจ้งไว้ผิดเหรอคะที่บอกเมื่อสักครู่นี้เขามาแจ้งว่าเพิ่งรู้ตัวว่าแจ้งปีเกิดผิดเหรอคะหรือยังไงคะ
คืออย่างนี้ครับ ตอนนี้ที่หลักฐานเอกสารที่ผมมีเนี่ยนอกจากที่คุณดนัยคุณอมรรัตน์ลงในบัตรประชาชนเนี่ยผมมีสูติบัตรอยู่ในมือแล้วนะครับเพิ่งจะได้มานะครับสูติบัตร
ครับ เอาเป็นใบเกิดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสูติบัตรตัวนี้เนี่ย เต็มไปด้วยข้อกังขาหลายอย่างนะครับอย่าง เลขลับเนี่ยนะครับเป็นเลขลับทับ2506มาก่อนแล้วก็ขีดค่าเปลี่ยนเป็นเลข7 นะครับแต่ว่าไอ้ข้อมูลนะครับคือสูติบัตรเนี่ยมันก็จะมี
ครับ
ไอ้ว่าตรงกับวันอะไรขึ้นแรมอะไรข้ามอะไรนะครับถ้าเราไปดูในปฏิทิน100 ปีเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ปี07แล้วแหละมันจะต้องเป็นปี06นะครับคือเหมือนกับแก้ไม่เนียนนะครับ
อ๋อไม่ได้แก้
อ๋
แล้วก็
ทุกอันไม่ได้แก้ทั้งหมด
อ วันเกิดที่เป็นวันทางจันทรคติเมื่อไปชนกับปฏิทิน100
ใช่ครับ
ปีมันไม่ตรงกัน
อืม
ถูกต้องครับแล้วก็แจ้งเกิดนะครับว่าเกิดวันที่30ธันวาคมปี07นะครับ
อืม
เกิดวันนั้นแต่ว่าวันที่แจ้งเกิด ผมดูเอกสารแล้วผมตลกมากนะครับวันที่แจ้งเกิดเนี่ยเป็นวันที่31มกราคม07
มกรา07
ก็คือแจ้งเกิดก่อนวันเกิดจริงเนี่ย12 เดือน
31 มกราคม 07ไปแจ้งว่าเกิด30 ธันวาคม
วันไปแจ้งก็คือมกรา07 แจ้งว่าเกิดธันวา07
07 ต้นปี
ใช่ครับ
อ๋อเขาไม่แก้วันที่ไงถ้าเขาแก้เป็น
เขาแก้ไม่หมดว่างั้นเถอะ
แก้ไม่หมดถ้าเป็น31 มกราคม 08ก็จะดูเนียนหน่อยถูกไหม
เขาแก้ไม่หมด
ใช่ครับ
ไอ้ตรงนี้นี่คนที่แก้ให้ระดับอำเภอระดับเขตก็แก้ให้ได้หรือต้องเข้าสู่ส่วนกลางของกระทรวงมหาดไทยครับ
อันนี้เป็นระดับอำเภอครับอำเภอก็สามารถที่จะแก้ให้ได้แล้วแหละแต่ว่าการที่จะแก้เอกสารแบบนี้นะครับเขาจะต้องมีหลักฐานจะต้องมีอะไรต่างๆนานาที่มันสมเหตุสมผลนะครับ
ครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ไปสอบถามกับทางมหาดไทยว่า ทำไมถึงมีการแก้แบบนี้นะครับเอาหลักฐานอะไรไปยื่นยังไงนะครับ
ครับ ครับ
เลยมีผลให้มีการต่ออายุราชการไปนะครับแล้วเขาก็ดูแลเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างด้วยนะครับ
ครับ โอเคผมจะไม่ถามชื่ออำเภอนะแต่ผมถามชื่อจังหวัด ที่ออกบัตรประชาชน
ครับ
จังหวัดอะไรฮะ
จังหวัดก็คือจังหวัดนครปฐมครับ
โอเคผมไม่ถามอำเภอประเดี๋ยวจะเป็นประเด็นที่มันจะมัดกันเกินไปนะเอาเป็นว่า
เอากว้างๆจังหวัดนครปฐม
อำเภอหนึ่งในจังหวัดนครปฐมที่เป็นคนจัดการแก้ บัตรประชาชนแก้ปีเกิดให้กับบิ๊กคนนี้โอเคประมาณนั้นก็แล้วกันนะครับ
ครับ
ทีนี้คนกลุ่มคนรักองค์กรเขาพูดถึงผู้บริหารเจ้านายคนนี้ของเขาอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ
ก็เขาก็ ดูมันไม่เป็นธรรมนะครับเพราะว่า ผู้บริหารคนนี้เนี่ยเขาก็ดูแลเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างอะไรเนี่ยปีหนึ่งในงบประมาณเนี่ย ผมยังรู้ตัวเลขไม่แน่ชัดนะครับแต่ว่าก็รู้ว่าเป็นเขามีอนุมัติ อำนาจอนุมัติเนี่ยเป็นหลักร้อยล้านนะครับและทีนี้เนี่ยมันก็เกิดความสงสัยให้กับตัวพนักงานหลายคนนะครับว่าที่ต้องมายืดอายุราชการตัวเองเนี่ยเพราะอะไร นะครับ
เหนือสิ่งอื่นใดก็คือไปขวางทางน้องๆด้วยแหละ
คือ ใช่ครับแล้วก็ทำให้มันมีสิทธิประโยชน์มากมายนะครับถ้าอยู่ในเงินประจำตำแหน่งนะครับมันมีเงินประจำตำแหน่งเงินสมทบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเงินชดเชยเมื่อออกจากงานเกษียณอายุอีกอะไรอย่างเงี้ยครับมี
อ๋อได้
โอเค
ผลประโยชน์ตามมาหลายอย่าง
เพิ่มขึ้นด้วยไงเพราะยืดอีก1ปี
หน่วยงานนี้ ปีบัญชีของหน่วยงานนี้ยังใช้ตามปีงบประมาณหรือเปล่าครับก็คือเริ่มตุลาไปสิ้นสุดกันยา
ก็คงจะต้องใช้เหมือนกันหมดนะครับ
ถ้าเริ่มตุลาไปสิ้นสุดกันยาแล้วบอกว่าเกิด ธันวาคม 2507 มันไม่ใช่ได้แถม1ปีนะจะได้แถม2ปีนะ
อ๋อ แถม2 ปีเลยนะครับนี่
เพราะ 2ปีสิเพราะว่าถ้าปีบัญชีของหน่วยงานมันตัดกันที่สิ้นเดือนกันยาใช่ไหม ถ้าใครเกิดปลายปีถ้าใครเกิดตุลาพฤศจิกาธันวาของแต่ละปีถ้าผู้ข้าราชการจะรู้ก็จะได้แถมอีก1ปีฟรีๆนะ เท่ากับได้2ปีแล้วนะเนี่ย
ถ้าเป็นปีราชการ
ถ้าปีราชการเนี่ย
นับปีราชการก็ได้บวกไป
ปีหน้าเขาถึงได้มีการเสี่ยงในการทำแก้ไขเอกสารนะครับวันเดือนปีเกิด
วัตถุประสงค์หรือธงสุดท้ายของทนายตั้มคืออะไรที่เอามาแฉวันนี้ครับ
ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันสมมุติว่ามีการโกงอายุจริงๆนะครับข้อเท็จจริงมันไม่ใช่เนี่ยเขาก็ควรที่จะต้องทำให้มันถูกต้องนะครับ
อืม
รองกรรมการท่านนี้ก็ควรจะต้องลาออกหรือว่าจะต้องแล้วทางทะเบียนก็ต้องมีการแก้ไขให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม
อืม
ครับ
อืมอืม
เรื่องนี้อาจจะต้องมีการ ประสานกับทางกระทรวงมหาดไทยนะครับในการทำความจริงเรื่องนี้ให้ปรากฏด้วย
ครับ ครับครับโอเคผมทวนอีกครั้งนะครับ บุคคลคนนี้ เป็นผู้บริหารระดับสูงระดับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ รัฐวิสาหกิจที่ทำทางด้านสื่อสาร ประมาณนั้น โอเคเข้าใจแล้วครับกราบขอบพระคุณมากครับ
ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเห็นว่าเดี๋ยววันนี้ 11 โมงจะมีแถลงข่าวด้วย
แค่นี้ก็สะท้านสะเทือนแล้วล่ะ
ไป ไม่ต้องเดาหลายคนบอกก็รู้ก็ไปเดากันเองแล้วกัน
อ่ะโอเคไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่เกี่ยวกับเรา
โอเคหน้าที่ของเราก็คือสะท้อนความจริงให้ปรากฏ
ค่ะ
และ ข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ที่ถูกชูดกันขึ้นมา ก็ไม่ใช่ว่าเราจะงับมันทุกข้อมูลนะ
ค่ะ
โอเคเราอาจจะลำเลียงข้อมูลที่โยนกันเข้ามาแล้วก็สะกิดสังคมให้ช่วยๆกันตรวจสอบต่อ ใครที่อยู่หน่วยงานนั้น อยู่วงในแล้วพอรู้ความเป็นไปส่งข้อความเข้ามาใน Facebook หรือ YouTube เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand หน่อยก็แล้วกัน
หรือคนเสียหายอยากจะแก้ก็ได้นะเราก็เปิดพื้นที่ให้เหมือนกันนะ
นะ โอเคโอเค